นักข่าวพลเมืองวันนี้ติดตามนิสิตสาขาวิชาสังคมศาสตร์คณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะไปเรียนรู้วิถีคนหาปลาในลำน้ำเสียวในช่วงหน้าแล้งค่ะที่บ้านท่าม่วงอำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ที่นี่ลำน้ำเสียว บ้านท่าม่วง ตำบลโพนสูง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด ชาวบ้านที่นี่มีวิถีชีวิตหาอยู่หากินกับลำน้ำมายาวนาน
สัตว์ในน้ำก็มีปลา กุ้งหอยปูปลานี่อุดมสมบูรณ์ บางคนก็ปลูกพืชผักสวนครัวก็ได้นำน้ำเสียวตัวนี้ไปใส่คือกัน นี่มื้อนี้ก็เพิ่นเนี่ยมาเอาเหาะ เหาะก็คือ อุ้มเพิ่นเฮ็ดไว้ ช่วงฤดูการหลังเก็บเกี่ยวนี่เพิ่นมีเหาะมีหยังไว้เพื่อที่เตรียมการให้น้ำเหนือมันสิบกมาบกมาบัดนี้ปลามันก็สิมาท่อนนำอาศัยเหาะนี่ละ
หลังฤดูการทำนา ชาวบ้านที่นี่จะมาทอดแหหาปลา เป็นอีกอาชีพที่ช่วยสร้างงานสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัว
พอเดือนมีนาเมษาช่วงสงกรานต์เขาสิมาเอาช่วงนั้นมันลดลงต่ำสุดแล้วหาปลาช่วงนี้ก็ได้อยู่คันเว้าถึงเป็นรายคิดเป็นรายได้ของเราช่วงนี้ก็ถัวเฉลี่ยกันมา3คนจังซี่ก็สิตกอยู่ประมาณ400 ถึง 500จังซี่นะ
อันนี้ปลาแกแลบนี่ อันนี้ปลากดเด้ออีละ เนี่ยแต่ละปลาหัวแข็ง อันนี้ปลาหัวแข็งลูกนี่ นี่ปลาหัวแข็งบ้านนี้เอิ้น อันนี้ปลาเทียมปลาเทียมนี่
ปลานี่มันกินแซ่บ บ่จืดบ่จาง มันเป็นปลาที่มีมันมีหยังพอดี แม่นรสชาติดีพอดีเพราะว่ามันถือกับพวกดินเอียดดินเข้มเฮาไถทุ่งนี่กุลาเฮานี่
นอกจากจะมีการหาปลาเพื่อนำไปบริโภคและจำหน่ายแล้ว ยังมีการนำปลาไปแปรรูป เช่น ปลาจ่อม ปลาแห้ง ปลาร้า เพื่อเพิ่มมูลค่าทรัพยากรที่มีในชุมชน นักข่าวพลเมือง นิสิตสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม รายงาน